ปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตร เป็นหนึ่งในพระสูตรสำคัญของศาสนาพุทธ เป็นที่เคารพ ยกย่องอย่างสูง ในกลุ่มนิกายวัชรยาน ทั้งทิเบต จีน เนปาล เกาหลี เวียดนาม มองโกเลีย โดยเนื้อหาของพระสูตร เน้นไปที่อุดมคติของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร ผู้มุ่งมา่ปรารถนาจะปลดปล่อยสรรพสัตว์ทั้งปวงให้ล่วงพ้นจากความทุกข์ที่เผชิญ ในทิเบต ภิกษุรูปหนึ่ง อาจต้องใช้เวลา 5-7 ปี เพื่อศึกษาพระสูตรนี้อย่างละเอียดในทุกแง่มุม ต้องศึกษาพระสูตรนี้ในทุกสำนวนของนิกายต่างๆ เพื่อเปรียบเทียบและอรรถกถา หนังสือเล่มนี้เป็นการอรรถกถาหรือเทศนาธรรม เพื่ออธิบายความหมายที่แฝงเร้นอยู่ในพระสูตรปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรอย่างละเอียด ชนิดคำต่อคำ ประโยคต่อประโยค โดยท่านทะไลลามะองค์ที่ 14 ถือเป็นการอธิบายความหมายของพระสูตรนี้ให้กับพระสงฆ์ผู้มีโอกาสเข้าฟัง ในหนังสือ ระหว่างบรรทัด มีการแทรกเชิงอรรถเป็นจำนวนมาก สำหรับคนที่สนใจพุทธศาสนาสายมหานิกาย การศึกษาพระสูตรนี้นับเป็นสิ่งสำคัญยิ่ง เพื่อเพิ่มศรัทธาในการปฏิบัติธรรม โดยมีความกรุณาอันยิ่งยวดต่อสรรพสัตว์เป็นเป้าหมายสำคัญ ในการยกระดับจิตของตน เฉกเช่นพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวร แม้เนื้อหาภายในเล่มจะเข้าใจไม่ง่าย แต่คงไม่ยากเกินกว่าที่เราจะศึกษาและลงมือปฏิบัติ เพื่อผลแห่งการซาบซึ้งในธรรมะ และตระหนักในธรรมแห่งความเป็นจริง